หญิงก็มาช้อปปิ้งนะคะที่ Atomy Thailand นะคะ ตึกโอเชียน2ค่ะ วันนี้นะคะก็ช้อปปิ้ง 10 รายการของใช้ในบ้านนะคะ สะดวกสบายมากค่ะเขามีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็แค่กดสั่งเว็บไซต์นะคะ สแกน QR code จ่ายตังค์ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากโรงงานที่มีคุณภาพค่ะ ราคาไม่แพงด้วย แล้วพนักงานน่ารักมากเลยนะคะ เราแค่สั่งในมือถือของเรานะคะ กดเรียบร้อยปุ๊บสแกนจ่าย เราก็ยื่นใบรับสินค้า 5 นาทีก็ได้ของแล้วค่ะ สะดวกมากเลย
Wow.
มาดูว่าวันนี้ซื้ออะไรกันบ้างนะคะ นี่ เป็นของใช้ในครัวเรือนที่มีคุณภาพดีทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ยาสีฟันนะคะ ได้ยินมานานแล้วที่เขาบอกว่ายาสีฟันที่ทำให้เหงือกแข็งแรง มีแปรงสีฟันที่ไม่ขึ้นรานะคะนี่คือฟองน้ำล้างจาน นะคะ เคยใช้แบบหอมมากๆนะคะ แล้วก็ มีสารเคมีน้อยมากเลย น้ำยาปรับผ้านุ่มก็หอม และนี่ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ ของโทมี่สามารถที่จะรับเวอร์ชัวร์กับผู้หญิงได้เลยเดี๋ยวผู้หญิงจะแนะนำนะคะว่า สินค้ามากมายอย่างเงี้ยมีทั้งกาแฟของใช้ในครัวเรือนนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ทุกผลิตภัณฑ์มีคุณภาพหมดเลยนะว่าตอนนี้เริ่มรัก product มากๆเลย ผลิตภัณฑ์แชมพูด้วยนะคะ สามารถประหยัดเงินในกระเป๋า ใช้สินค้าราคาที่ประหยัดมากๆเลยนะคะเราทำให้คุณภาพชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยผิวพรรณหรือว่าคุณภาพสุขภาพเนี่ยดีขึ้นเยอะๆติดตามหรือถ้าใครนะคะ อยากจะเป็นสมาชิกแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนครูหญิง ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ